ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะบ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ หายากดีครับ หางัวตัวนี้ หามาสองมื้อบ่ได้นี่ครับ ได้แม่สาวน้อยครับ แยกลูก แยกแม่มาฮ้องบ่ๆ อยู่พี่น้องเด้อ นี่ สีแดงเข้มดีอยู่ ถ้าเครื่องนี่ ได้เครื่องดำแดงเครื่องอมเด้อครับ แต่ว่าผมว่ามันสิใหญ่ไปหน้า มันลูกงัวใหญ่ครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเด้อ เปิดราคาไว้ 7,900 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เรื่องน้ำแต้มลางย้อนโอนโตนนี่ดี นี่ครับ ความสูงก็เมตร 10 เมตร 20 แล้วพี่น้องเด้อ งัว 6-7 เดือน 7-8 เดือนอยู่ดอก 7-8 เดือนได้นะ เบิ่งแล้วครับ 7,900 ครับ นี่เอาไปเลี้ยงไว้ท้อมเอาพี่น้องเด้อ เล็บงามครับ แข้งขาดีครับ กระดูกใหญ่ดี เพราะว่าจะใหญ่ไปหนา แม่ 150 บวกครับ นี่ 7,900 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ครับ ฮ้องหาแม่ครับ ธรรมดาแยกลูกแยกแม่มาใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ ด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจครับ งัวราคาบ่พอหมื่นครับพี่น้องเด้อ นี่งามๆ ครับ นี่งามดีครับ มองหาแม่ จับได้บายได้พี่น้องเด้อ ฮู้อยู่ดิครับ มันหังฮ้น อยากฮ้นหาแม่ซื่อดอก แยกมาใหม่ครับ ด่วนๆ ครับ 7,900 ครับ ส่งให้ฟรีครับ นี่ครับพี่น้องเด้อ มาเอาไปเลี้ยงไว้ท้อมเอา ผู้ทุนหน่อยเงินหน่อยครับ นี่งามๆ พี่น้องเด้อ โทรด่วน ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ เบิ่งสายใกล้ๆ บ้านครับพี่น้องเด้อ ครับ นั่นละ นี่ครับ งามวิวบรรยากาศ 2 โมง 3 โมงครับ หางัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย หาแม่ลูก มันบ่ได้เด้ หายากยาก ก็เลยบ่มีงัวสิขาย สิลงขายให้พี่น้องเบิ่ง มีส่ำใดเฮาขายไปส่ำนั้นละ นี่ครับ แข้งขาใหญ่ดี พี่น้อง เอา งัวตัวเดียวสิบ่ยาวครับผม ก็ขอขอบคุณด้วยครับที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ